ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถบ้านแท้นะคะ Mitsubishi Cyclone L200 นะคะคันนี้ รถเดิมบางทั้งคันเลยค่ะ คัสซีไม่ผุนะคะ พื้นกระบะไม่ผุค่ะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นนะคะ ราคาคันนี้ 75,000 บาทค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาภายในสภาพตามในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายมาใหม่นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ วิ่งใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รถคันนี้นะคะอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจค่ะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงควรเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ